ชุดตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ชนิดตรวจหาแอนติเจนจากน้ำลายด้วยตนเอง สะดวกรวดเร็วรู้ผลภายใน สิบห้า นาที ผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ใช้ตรวจคัดกรองสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อไวรัสก่อโรคโควิด สิบเก้า งดการกิน ดื่ม สูบ และเคี้ยวหมากฝรั่ง สามสิบ นาทีก่อนการเก็บตัวอย่าง ในหนึ่งชุดประกอบไปด้วย การ์ดทดสอบ ถ้วยเก็บน้ำลาย หลอดดูดน้ำลาย หลอดน้ำยาทดสอบ วิธีการทดสอบ ก่อนเก็บตัวอย่างน้ำลายต้องบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดก่อน ทำการทดสอบ สามสิบ นาที แล้วจึงบ้วนน้ำลายลงในถ้วยเก็บตัวอย่าง ใช้หลอดดูดน้ำลายจากถ้วยเก็บน้ำลาย จากนั้นหยดลงไปในหลอดน้ำยาทดสอบ ประมาณ สาม หยด ปิดฝาให้แน่น จากนั้นเขย่าขวด ห้า ครั้ง จากนั้นใช้หลอดดูดจากหลอดน้ำยาทดสอบที่ผสมน้ำลายแล้ว เติมตัวอย่าง สาม หยดลงในหลุมการ์ดทดสอบ โดยค่อยๆบีบลงไปทีละหยด โดยวางการ์ดทดสอบในแนวราบกับโต๊ะ อ่านผลทดสอบภายใน สิบสามถึงสิบห้า นาที โดยห้ามอ่านผลเกิน สิบห้า นาที หากได้ผลบวก แถบตัว C และตัว T จะมีสีแดงขึ้น แสดงว่าตรวจพบแอนติเจนของเชื้อโควิด สิบเก้า ในตัวอย่างน้ำลาย และให้ยืนยันผลด้วยการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่สถานพยาบาลที่รับตรวจ หากได้ผลลบ แถบตัว C จะมีสีแดงขึ้น แต่แถบตัว T จะไม่มีสีแดงขึ้น แสดงว่าตรวจไม่พบแอนติเจนของเชื้อโควิด สิบเก้า ในตัวอย่างน้ำลาย ควรทำการทดสอบซ้ำในอีก สามถึงห้า วัน แต่ถ้าหากมีอาการที่เข้าได้กับการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ควรยืนยันผลด้วยการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่สถานพยาบาลที่รับตรวจ หากสรุปผลไม่ได้ แถบตัว C และตัว T จะไม่มีสีแดงปรากฏ หรือปรากฏบนแถบตัว T เพียงอย่างเดียว ให้ทำการทดสอบซ้ำอีกครั้งด้วยชุดทดสอบอันใหม่ และควรปฏิบัติตามคำแนะนำของคู่มืออย่างเคร่งครัด หากตรวจซ้ำแล้วยังสรุปผลไม่ได้ ให้ทำการติดต่อผู้ขายในพื้นที่ที่ท่านซื้อชุดทดสอบ เพื่อรับคำปรึกษาเพิ่มเติมด้านเทคนิค